ก็บ่สูงดอกเพราะว่าเขาเป็น
เอาแล้ว
แม่น
เอาแล้วบาดนี้
เขาเป็นวัยรุ่นหั้นนะ
เอาเป็นรุ่นโชคดีมาข้ามเถ่าแล้วชนะ
อ๋อ โอ้ยเอาไงเนาะ
เดี๋ยวกันไปพี่น้องเอ้ยมีรอยยิ้มเนาะ เสียหยาไปเรื่อยเอา
โอ้ยังบ่มอดอยู่ไฟทางนี้ มันกุ้มอยู่พี่น้อง
โอ้ยบ่
เอาเจ้าก็มาทางพี่ก็ได้
มา กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ ตู้คำปันสุขก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะตู้คำปันสุขก็ อยู่ที่บ้านสาวบัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ออกมาแต่บ้านแม่น้องพลอยเนาะแล้วก็ สิมาหาทางสาวบัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาสามตู้คือเก่าเนาะเห็นยังตู้นะ
เอ้า
โอ
โอ้
เจ้าจะว่าเจ้าแบกหยังมาได้อันนี้
้ โดยเอ้า
โดยสบายด
สบายดีสีบายดีตู้สบายดี
เนาะ สบายดีคือกันพี่น้องเอ้ย
FC ของ ตู้คำเบิดสุขุสุคนเด้อ
มื้อนี้เฮาก็ มาคือ
โดย
สามตู้คือเก่าเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ เสียงหรือภาพบ่นิ่งจังใดก็กราบขอโทษ FC นำเนาะเพราะว่าตู้คำเป็นหวัดเจ็บคอในนิดนึงพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เซาบ่คือว่าเป็น 2-3มื้อเลย
ยังบ่เซาโต 2-3 มื้อแล้วยาเบิด3ชุดแล้ว
ป้า
ก็แต่พอแต่ว่าบรรเทาขึ้นเนาะ
อ๋อ
มื้อนี้ก็ มาก็ สาวบัวเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เนาะ
ตั้งแต่เช้าบ่ได้ข่อยมา
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าข่อยมาข่อยเห็นเพิ่นป้าข่อยว่า โหดว่าดุ
เพิ่น
เพิ่นป้าเพิ่นปัดกวาดเฮือนเพิ่นน่ะ
เน้นความทำความสะอาดเนาะเพราะว่า
โดยตั้งแต่เช้าๆ
อีกอย่างก็ สร้างแก้วสิมามื้ออื่นเนาะตู้เนาะ
แม่น
เพิ่นก็ต้อง เฮ็ดความสะอาดเพิ่นเฮ็ดซุมื้อแหละ
โดย
บ่าวเก้าก็มาซอยนำเนาะ
โดยเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อย
พี่น้องเอ้ย แม่นเอ้าเนาะ
ปัดทีละเล็กละน้อย
เฮาก็ สิได้แจ้ง ข่าวเลยก็ได้เนาะแจ้งบอกเพิ่นเลยก็ได้
โดยแจ้งหยังหั้นน่ะ
เพราะว่าตอนช่วงนึงนี่ตู้บี้ยังทันได้เข้ามาเนาะ
อ๋อโดย
เพราะว่าตู้ซีกับตู้คำเนี่ยไปเบิ่งรถเนาะ
โดย
ไปเบิ่งรถ ว่าสิซื้อมาให้สาวบัวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่เนื่องจากว่า
อืม
ผู้ที่สิซื้อให้เนี่ยผู้ใหญ่เพิ่นนี่ หลานเพิ่นได้เกิดอุบัติเหตุ เนาะ
โดย
เกิดอุบัติเหตุให้ปลาร้าแน่ข้อแน่ ที่ต้องผ่าตัด
โอ
เพิ่นก็เล้ย เลื่อนหรืองดไปก่อนเรื่องซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้สาวบัวเนาะ
โดยโดย
เพิ่นไปผ่าตัดหลานเพิ่นประมาณ 300,000 กว่าบาทเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นโทรมาทางทีมงานเฮาก็บอกว่า ขอเลื่อนไปก่อนเนาะ
โดย
ให้ทางหลานเพิ่นอยู่ดีมีแฮงก่อนเฮาก็เข้าใจเพิ่นคือกันเนาะตู้เนาะ
แม่นเพราะว่าชีวิตคนมันสำคัญแล้ว
แม่นเฮาก็บ่อยากให้เกิดขึ้นดอกเนาะก่อนอื่นเฮาก็
แม่น
ขอบคุญเพิ่นนำที่อยากซอยสร้างสาวบัวเนาะแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุก่อนก็บ่เป็นหยัง
โดย โดย โดย
ไว้โอกาสหน้าหรือรอบหน้าถ้าเพิ่นอยากซอยอีกก็ ได้คือกันเนาะ
โดย
ซอยให้หลานเพิ่นปลอดภัยก่อนพี่น้องเอ้ยอาจจะได้สตูเฮาเข้าไปเลยบ่
แม่นเข้าไปเลยเด้แม่นไปเบิ่งเพิ่นไปเบิ่งความดุความหมั่นของเพิ่นตู้แม่น
ไปหาเพิ่นเลยบ่ ความมันเพิ่นเนาะ ไปกันเลยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเฮากะสิได้เข้าไปหาทางสาวบัวเพิ่นเนาะป้าพี่น้องเอ้ยก่อไม้ไผ่นี่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่แจบคักปานยัง นี่แหละพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ทางทีมงานเฮาก็มาอัปเดตมา ถ่ายลงเรื่อยๆเนาะเพราะว่าสิได้ฮู้ว่าเฮ็ดจริงทำจริงเพิ่นบ่ได้มีภาพหลอกลวงเนาะ เพิ่น ขยันขันแข็งอดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อยากได้เฮือนเนาะเฮาก็พร้อม
เจ้ามานี่แหละนี่เนาะ
ถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องลงมือพี่น้องเอ้ย
หาภาคไปก็บ่เห็น ครั้งแรก
ไปอีนี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สบายดีตุสิทธิ์เนาะ
โดยสบายด
ทีมงานีเขาเองพี่น้องเอ้ย
ปันสุขพี่น้องเนาะทุกคำ
ปันสุขคือเก่า เอาสบายดีสะบัว
สบายดี
โดยสบายดี
ทุกคำเสียหยาเป็นอยู่บ่
บ่เป็นได้ตุ
ฮะ
บ่เป็น
บ่ขี้ข้านอันนี้ <laughs> ก็คิด
<laughs>
ก็ได้ว่าเป็นแต่สิให้เสียซอยสะบัว
โอ้ได้เนาะได้เสียได้เนาะพี่น้องเนาะ
อย่าไป โต้งควันไฟเหรอโอ้ยเนาะ
มีจกบ่ล่ะจกจก
จก
ฮะ
จกจก
จก บ่มีจก
มักจกบ่
จก
บ่มีจก
โอ้
บ่ได้จก
น้อง
บ่มีจก มีแต่เสียมนี่แหละ
นี่น้องกุ้งน้องกุ้งสิจูดให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยฟังถึงมือเจ้าเด้อ
เจ้าเสียได้เช่าคุณบ่นี่นะ
ค่อยหากินข้าวอิ่มแล้วก็มาเสีย โดย
เอาลงมันติดเอาลงบาดเอาไปไม้ใช่ไหม
โดยโดยปุ๊ป้าทางนั้นเมาควันเนี่ยพุ่น
ไม้ใช่
เนาะพี่น้องเอ้ย
ติดบ่บาดติดบ่
เออลูก
บ่ได้พากันไปโรงเรียนบ่ท่าน
อันครูบอกว่าภาคเพิ่นฆ่าไปทิ่มเพื่อนดีพี่ตาย
โอ้
โดย
มัธยมผัก
เอาเก่งแท้นี่ชูไพ่ก็เป็น
โอ้ยน่ะเก่งอยู่แล้วนะฮะ
จูไพ่ติ ป้าลมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ดีเลยแหละเพราะว่านี่ก็หญ้ามันอยู่หน้าห้องน้ำเนาะชาบัวเนาะ
แม่น
มันอยู่หน้าห้องน้ำ
และยันมึงเชื่อ คนมั่งอาบน้ำก็คืนยันงูเห็นงู
เอ้าใครอันนี้
อ้าว
อยู่ได้บางเทื่อก็ได้
บ่
สบายดีเด้อสบายดี
งูตัวน้อยๆทำนี่ก้อย
สบายดีสบายดี
มาชูพี่
นี่นะ
ตู้ซิ
โดยโดย
ไปเบิ่งแน่เพิ่นว่าเห็นงูเห็นหยังเห็นอยู่ไสบาทนี่
เห็นงูนำไหนเนาะ
อีช้างบาทนี่สบายดีซาบัว
เอ้า จูดอันนี้ จูดควันไฟอูดก็ได้บาทนี่
โดย
อีช้างบาทนี่
ลูกเป็นจูดอูดก็ได้บาทนี่
อีช้างบาทนี่เห็ดอีช้างบาทนี่คือควันหน้าควันหลังนี่
บ่อูด
มาพี่มาอยู่พี่ก่อนมาอยู่พี่ก่อนเฮา
เฮ้ย ซาบัวจะว่าสมัครบ่
โอ้เธอ
บ่เพราะว่ายุงอันนั้นนะ
ตายตายตาย
มันยังบาทอูดกันเลยบาทนี่น้อง
อูดยุงอูดเลยเนาะ ป้าเอาสบายดีล่ะ
โอ้แม่เจ้าของนะบาทเจ้าของผมมานั่งอยู่พี่ก่อน
โอ้ยข่อยมาดีพี่เด้อข่อยเด้อลบพี่เด้อ
ฮะ
โอ้เด้อ
ยังบ่
ยังสาวบัวนี่ยังบริ
ยังบริคอนอยู่
บ่ข่อยบ่ได้ควันนะ
เอ้า
ควันมันดีแบบว่ายุงเมื่อกี้นี้ยุงกัดหัวข่อยแบบเบิดแล้ว
โอ้ยุงลายบ่
แม่น
แปลนเลยเนาะหน้าหลังห้องน้ำแปลนสะอาดสะอ้านพี่น้องเอ้ย
ก็เลยเสียหญ้าออกเพราะว่าเทื่อข่อยอาบน้ำแล้วก็เห็นงูนะ
มื้อนี้จะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
เป็นอยู่ไสอะ
บัวได้ไป
หึ
เป็นอยู่นี่
บัวได้ไป
เพิ่นหยุดบ่
แต่ว่ามี
โดย
หยุด
หูมีหยังไปจังเนาะ
หยุดกะบ่ได้เฮ็ดการบ้านบ่มีการบ้านอยู่บ่
มีหูคนไปอยากใกล้ได้ตู้
บ่มี
คนเรามีหูนี่
บ่มีการบ้านก็เลยมากวดขี้เหงื่อขี้ตองอยู่ข้างเฮือนเฮาเนาะ
บอกคันว่า ยามนี้ก็สิบ่อยากได้แต่คันยามฝนก็
ให้มันแปลนเนาะล่ะเนาะ เก่งเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
อันตรายเลย
เจ้าระวังนำเด้อระวังฟันไหม้ดามเด้อ
ความเป็นที่หกเด้ตอนนี้เนาะ
ใส่เฮือนเพิ่นซ้ำ พี่น้องเอ้ย ปานอูดผึ่งเอาชื่อเนาะบาดนี้เนาะ
ยัง
ยัง
ยังไม่ลุกอยู่
ยังมาลงอยู่
หันหลังให้ก็ได้
ยัง ไปใกล้บาทนี่ยังไปใกล้เขาบาทนี่เอ้าพี่มานั่งอยู่พี่ก่อนเนาะ
อูดผึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งอยู่พี่ก่อน
มาแต่แล้วอ่ะ
ปาดโด
แม่น้องพลอยก็มาเล่นน้ำมื้อนี้เนาะ
ควันกุ้มอันนี้เกิดอะไรขึ้นบาทนี้พี่น้องเลยเนาะ
ไฟใหม่บ่
ไฟใหม่แล้วบาทนี้ โอ้เอ้าแม่น้องพลอยกับป๊อบอีกบาทนี้
แม่น้องพลอยไปนั่งอยู่ตู้พุกก็ได้เนาะเดี๋ยวว่าลูก
โอ้มือน้องกุ้งโอ้สะใจน้องกุ้งว่ะได้แก้แค้นแม่
เด็กน้อยเนาะยังมาเด็กน้อย
น้องกุ้งมารอโอกาสนี่มานานแล้วน้องกุ้ง
บอกกุ้งอลีบอนน่ะ อูดแม่เลยติ ปานอูดมิมเอาชื่อนี่ คอยคุมไปคอยคุมไป ดู
อุ้ยมันอยากเป็นมาพีแม่
ถูกเนาะคำว่าแค่นั้นว่าเฮาบ่กวดเฮาบ่จูดบ่หยังนี่บ่มีไผเฮ็ดให้เฮาเนาะ
แม่น
โดย
อีกอย่างนี้มันก็นี่ใบไม้นี่เนาะ
เข้ามาใกล้เด้อซับได้ อย่าเทียมซับหนนะ
เอา
<laughs>
สิจับขาข่อยบาดนี่พี่น้องเฮ้ย เนาะ
บ่มีหมักจกเนาะ
เจ้าสิเสียซอยบ่
บ่
โดย
บ่เป็นหยังค่อยเสียเองก็ได้
ถ้ามีหมักจก
บ่ได้ซื้อหมักจกมาให้เนาะ
แม่นแต่หมักจกมันสิ
มันสิไวกว่าเนาะ
ไวกว่า ไวกว่าเสียม
ชะบัวก็เคยปลูกผักปลูกหยังใช่บ่เดินเฮือน
ข่อยบ่ค่อยได้อยู่มีแต่แม่เพิ่นปลูก โดย ข่อยมานี่สูงสุดก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็กลับ
โดยแต่ว่ามีรอบนี้แหละมาดนเนาะ
โดย
สู้ๆได้น้องหมาเด้อ
รอบนี้ละโดนปกติกลับแล้ว
ยังบอก สู้ๆบ่ค่อยสู้กันนี่ ค่อยสู้ควันนะเดี๋ยวนี้นะ
ควัน จะพูดว่าควันเจ้าก็ยัง
<laughs> ยังนั่ง
พอแล้วลูกเอ้ย
นั่งอีก
อย่าเฝ้ากวดใส่
ยัง
ยัง
ยังบ่เศร้าอีกทางนั้น
<laughs>
บ่เฝ้ากวดใส่
โอ้ดูแท้อีหล่ะเนาะ
โอ้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้
กวดกวดกวดจูดรถ
ทางนี้ก็
จูดและเบิดเนาะ
ของบากใหญ่เนาะทางนี้เนาะสบายดีละ
สบายดี
โดย
มื้ออื่นนี่บ่บ่มื้ออื่นนี่
กล้วยตัดแล้วบ่กล้วย
แก้วมาได้มื้ออื่นนี่
บ่มีเครือบ่
เฮ็ดหยังให้เพิ่นกินนะ
โอ้ควันควันควัน
เฮ็ดหยังให้เพิ่น
เมาควันพี่น้องเอ้ย
กินในตู้มีอยู่บ่
ปานอูดผึ่งเอาชื่อเนาะ <laughs> มันควันกระดบกัน
ซื้อมาให้บ่ยังอยู่
ห่มดีพี่น้องเอ้ยห่ม
แม่ซื้อหลายเติบได้น้องตู้ซื้อหลายเติบ
เย็นดีเนาะ เสียแต่ว่าดินตรงนี้มัน
ซื้อ 3 โลเกือบ4โล
เพิ่นยังกวดบ่เบิดเนาะมันยังเป็นโพนเป็นเนินอยู่
กินดาบน้อยเดียวนึง
หมองนี่เพียงก็ดีอ๋อ
ประมาณนั้นประมาณ บ่ฮอดโลดอกประมาณเหลือ
ประคำขอ ลบควันไฟก่อนพี่น้องเอ้ย
โล แต่ฮอดโลแต่บ่ฮอดโลเนาะ
ยัง
ยัง
ยังบ่ซอยอยู่
ยังบ่ซอยอยู่
เสียมกันน้อยแท้เสียมกันเนาะ
น้อยอยู่ได้นี่นะ
น้อยแต่เข้าเด้อ น้อยแต่เข้าอยู่
คอยเฮ็ดไปเนาะสะบัวเนาะ
แม่น เฮ็ดจังซี่แหละแดดก็เช้าเนาะเฮือนเฮา
บ่แดดดอกข่อยว่ามื้อนี้
คุมเฮาเนาะ
เพราะว่ามันมีโฮมไม้ดีได้นี่
บ่แถวนี้เฮาสิเฮ็ดได้อยู่ช่วงตอนเช้าแบบนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่า
บ่แดด
ช่วงแลงมันสิอวยไป
ตอนบ่าย
แดดแฮง
ตอนบ่ายนี่
แห้ง
บ่ได้
บ่ได้
แถวนี้บ่ได้
โดย
แถวพุ่นได้เนาะ
แถวพุ่นได้บัดนี้
ได้
แม่นมันลงพุ่น
ข่อยก็ย้ายไปย้ายมานี่
โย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 โอ้ปลายเสียม
คิ้วแตกเลย
ถามลายเนาะเราเอาจนสิเอาปลายเสียมแดกเข้าตาทุกครับ
ปวดโป
โคตรแท้อันนี้เนาะแต่บัวเฮ็ดชื่อแท้ถามลายแท้แล้วอะ
บ่บ่ถึกบ่ถึกกันดอกแต่กันยับไปแน่
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
เข้าตีนผลเอ้ยแล้วนะบัด
เนาะ
เอายาคนเฮ็ดโอ้ยัง
นี่เป็นหน้าห้องน้ำเนาะ
อ๋อต้อง
ยังควันไฟเด้อ
แฟนเติดมานี่คือว่าเห็นเตียงเนาะอยู่เฮือนสะบัวอยู่เนาะมีเตียงเนาะ
แม่น
มีบ่
มี
บ่ได้ย่อเตียงมาไว้อยู่นี่อันหนึง
อยู่หม่องใดตู้
อยู่กล้องตารางเพิ่นเด้
แม่
โอ้ยอมานั่งพี่บ่
เขาย่อมาไว้อยู่นี่ เวลายาม
แม่นแม่น
เฮาอยากมานอนอยู่แถว
ผมไม่
ผมไม่ทั้งพี่ก็ได้
บางเทื่อ
ค่อยว่า
บางเทื่อช่างแก้วมากะพอได้นั่งเนาะ
แม่นพอดีจุดขี้เหงื่อแล้วนี่พอดีเลย
แม่น
ย่อมา
บ่สะบัวมันคือเป็นโนนมันจุกมันเจ๊กมันเป็นหยังอ่ะนะโนน
บ่ตอนแรกหาเอาดินมาเทเนาะเขาก็บ่ได้เอาเข้านี่เพราะว่าก่อนะ ตอนที่เขามาเทนะก่อแล้วเขาก็เลยเทปลาไว้นี้ แต่บัดทีนี้มันก็หลายเดือนเนาะฝนตกใส่มันเป็นอันดินจังซี่ มันก็เลยก้อนไปจังซั่น
โอ้คิดว่าดินเฮือนเจ้าบ่เพียงบ่แม่น
บ่บ่บ่
คือว่าโพนเนาะ
คือว่าโพน
คือว่า
ดินที่ว่าซื้อมาว่าสิเอาเข้าเฮือนนี่แหละเนาะ
แม่นโดย
บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวกับเพียงเดี๋ยว
แต่ว่าได้ลมกับช่างแก้วแล้วเนาะพี่น้องเฮือนสะบัวนี่อาจจะได้เอาดินเข้าเติมอีกเนาะ
แม่นสิเอาเข้าตื้ม
แม่น
เอาเข้าเติมอีก เพราะว่ามันยังบ่ได้เพียงกับคานใช่ไหม
แม่น
อย่างไรนะ
มันยุบลงเนาะ
มันบ่ยุบกะเอาเข้าบ่เต็มเด้
แม่นแม่น
เบื้องนั้นผู้ยังมันขลายหนึ่งเบื้องนะพี่น้อง
เบิ่งในตู้พุ่นบ่
แม่นเบื้อง
ยังเป็นคือบางบ่อน
แม่นแม่น
เพราะว่ายังเป็นโอ้เอา
ดินมันเป็นดินอันนั้นได้อันนี้ดูความ
ดินไปได้ตู้
ดิน
ดินดากบ่
ดินดากมันจะเสียหยายากได้
ดินเออดินดากผสมขี้ดินแห่เนาะ
มันบ่คือดินทราย มันสิเสียยากนี่
เออเออเออแม่น
อย่าเอามือมาเด้อ
เนาะเสียมขุดมันก็ขุดยาก
มันบ่ยากดอก
บ่ยากบ่ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
แม่น
โอ้ ผักกะเลิดก็มีพี่น้อง
ผักกะเลิดติ บ้าน อ๋อ บ้านเจ้าเอิ้นผักกะเลิดติ
บ้านเจ้าเอิ้นหยัง
ผักนางเลิศบ่
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศ
โดย
อีนั่นบ่สุภาพเด้ เฮาต้องเอิ้นว่าผักนางเลิศ
ข้อยเลยผักนางเลิศ
ผักนางเลิศ
อีบ่สุภาพเนาะ
บ่สุภาพ
อ๋อ
โอ้ ผักอีเลิศ
เฮาต้องว่าผักนางเลิศ
ผักอีเลิศ
เนาะ พี่น้องเนาะ
อีมันบ่สุภาพเนาะ
บ่สุภาพ
นางเลิศ
นางเลิศ
โอ้ เลิศเหลือเกิน
นางเลิศ ต้องเอิ้นผักนางเลิศ
เนาะ พี่น้องเนาะ ถ้าภาษาไทยพี่น้องเฮาเด้ซะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตัก
ผักนางเลิศคือกัน
เฮ้ย บ่แม่นไอ้ตู้
ผักหยัง
ใบพลู
ฮะ
ใบสะพลู
ใบสะพลู
อ๋อ ใบนางพลู
ใบนางพลู
โอ้
เนาะ พี่น้องเนาะ
คำนี้ก็ได้เนาะ
ยังสิลิ้นนี่
ยังพากันเฮ็ดในหัวอยู่
เออ แม่น เฮาต้องเฮ็ดให้หัวอย่างเดียวมื้อนี้เนาะ บ่ให้ไห้เลยพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้
ว่าดีตุกคำ มื้ออื่นจะซื้อเสียมจกมาให้เด้อ
โดย โดย
พากันซื้อเสียมจกมา
ได้ ได้
ซื้อเสียมจกมาเฮ็ดซอยสะบัวแหน่
แม่น เฮาก็ได้ แม่น
เออ บ่เป็นหยังก็ได้
แต่ว่าเสียมจกมันสิไวกว่านี้เนาะ
แม่น ไวกว่านี้ เอาเงินบ้า
ก็ค่อยเฮ็ดเรื่อยๆ
เอาเงินป้าไปค่อยได้ ค่อยซื้อน่ะ
ยัง ยัง
ยัง
ยังบ่เซาอยู่อีหล่ะ
พอแล้วลูก
มันเบิดแล้วใบไม้น่ะเนาะ เป็นแฟนเลย
ควันกลัวๆ พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดสองพี่น้องเพิ่น
ยัง ยัง
บ่ได้ไปโรงเรียนก็มาซอยแม่ เก็บกวาดขยะเนาะ เพราะว่าโรงเรียนปิด เพิ่นมีภารกิจปลงศพงานศพ คุณครูก็ไปงานศพพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้หยุดเรียนเนาะ ก็เลยมาทำความสะอาดหน้าห้องนงห้องน้ำข้างเฮือนนี่แด้นี่
สะบัวก็ฮู้จักบ่กับน้องนุ่น
นุ่นใช่
น้องนุ่นลูกอันบ่าวกีฬาน่ะ
อ๋อ ฮู้จักอยู่
มื้อนั้นก็เห็นเพิ่นมากินตำกับเนาะ
โดย
นำกัน แต่ว่าเฮาบัดเมือก่อนแล้ว
โดย แต่
เมือก่อนแล้ว
บ่ค่อยได้สนิทหั้นนะ
โทรมาลมเวียกกับอันสะบัว ผัดพอดีเห็นสะบัว พอดีเห็นตำ
นั่งกินตำอยู่
ตำข้าวปุ้นให้ลาวกินบ่มื้อน่ะ
ดู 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 ลบอีกก่อน ลบอีกก่อน
แม่น ตำข้าวปุ้นให้เพิ่นกิน
ข้าวปุ้นที่ว่าเฮาซื้อมามื้อกินชิ้นดา
โอ้ มื้อนั้นบ่
แม่น ก็ฮู้จักอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่ากับสะบัวลาวบ่ได้สู่อยู่บ้านเด้
โอ้
สิฮู้จักก็บ่สนิทปานใดเนาะ น้องนุ่นบัดเด็กน้อยเนาะ
โดย ข้อยส่วนมากก็บ่ค่อยสุงสิงกับหมู่ดอก มีแต่อยู่กับลูกกับแม่ ไปไสก็บางเทื่อก็หมู่ว่า เอ้า มาแต่ดนแล้วบ่ คือบ่เห็นไปไส เพราะว่าข้อยบ่มักนอกกลางบ้านนะ
มีแต่อยู่เฮือนเนาะ
โดย อยู่แต่กับลูก เทื่อก็เบื่อลูกอยากไป แต่ก็บ่ฮู้ว่าจักสิไปไสหั้นนะ
โดย
ก็อยู่กับลูกกับเต้าอยู่เฮือน
อยู่เสียหญ้าอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
เด้อผม อ่ะ มื้ออื่นก็ช่างแก้วมาเด้อ มื้ออื่น
ลุยงานเลยบ่ตู้
ลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันเนาะว่าสิเฮือนสาวบัวสิออกมาแบบใดพี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกัน ออกมางดงามแท้ๆ
ขอให้ออกมาแบบงามเนาะ
สมบูรณ์แบบ
พอได้อยู่ พอได้บังลมบังฝน พอได้มีอัน
ປະຕູໜ້າຕ່າງກອນລັອກ
ເພາະວ່າຄົນມາກໍຊິບໍ່ໄດ້ຢືນທະເລີໃສ່.
ແມ່ນ.
ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປບອກນາຍບ້ານຢູ່ເນາະ. ໂອ້ ເລື່ອງມື້ນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ເພິ່ນຍັງຄາວຽກ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ມີໃຜອັນ ເຂົາບໍ່ໄດ້ມີໃຜມາຫາອີກບໍ່ແບບມື້ນັ້ນ?
ບໍ່ ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນແຫຼະກໍ
ບໍ່ມີເລີຍ.
ຕັ້ງແຕ່ອອກອັນນີ້ຫະ ອອກຄລິບນີ້ກໍຄືຊິມີຄົນບອກເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ
ຢ່າໄປເຮັດໄດ້ເດ້ຕິ.
ແມ່ນ.
ເນາະ ມັນບໍ່ດີໄດ໋ ເຂົາກໍຊິວ່າແຫຼະ.
ເພາະວ່າຢາກຊື້ກໍມາ ກໍຊື້ຕອນເວັນໄປ
ເນາະ. ມັນບໍ່ມາເຊເວັ່ນກໍເຫັນວ່າເປີດໂພດ.
ເຫັນວ່າເຊເວັ່ນກໍຊິວ່າ
ເນາະ
ມາແຈ້ງບໍ່ແມ່ນເຊເວັ່ນແບບນັ້ນເດ້ເນາະ.
ແມ່ນເຊເວັ່ນ 24 ຊົ່ວໂມງເນາະ.
ຄົນລະເຊເວັ່ນເນາະ ເຊເວັ່ນຢູ່ໄທແຕ່ແມ່ນແທ້ເນາະ.
ແມ່ນ 24 ຊົ່ວໂມງ.
24 ຊົ່ວໂມງອັນນັ້ນນະ ດີແຕ່ເຈົ້າບໍ່ມີເງິນຊື້ອັນນັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ຂ້ານມາກໍບໍ່ເຫັນເລີຍ.
ບໍ່.
ເອີ ເຕີ ມາອີກແລ້ວ ມາອີກແລ້ວ.
ເອົາອີກແລ້ວ.
ພໍແລ້ວລູກເອີຍ.
ຍັງກວດໃສ່ອີກ.
ກ່ອນ ເອົາເລີຍ ກວດເລີຍ.
ພໍກ່ອນ ຄວັນໃສ່ເພິ່ນນະ. ບໍ່ຟ້າວໃຫ້ເພິ່ນ.
ຕົ້ນໝາກລຳໄຍບໍ່ ໝາກຫຍັງອັນນີ້? ນີ້
ໝາກລຳໄຍ.
ຍັງນີ້ນະ ງາຕົວນີ້ຍັງຢູ່ເດ້ນີ້. ແຫ້ງບໍ່ໄດ້ ຍັງບໍ່ຫຼົ່ນຢູ່ນີ້ແລ້ວ.
ຈັກໜ້ອຍກໍຫຼົ່ນແລ້ວຈ້າ.
ຈັກໜ້ອຍກໍຫຼົ່ນມາກໍຈູດອີກ.
ໄຟລວກເນາະ.
ຄວັນກຸ້ມໆ ເຮືອນບ່າວເກົ້າ ໄປວ່າເຮືອນບ່າວເກົ້າບໍ່ຄວັນ. ພໍແລ້ວເດີຫຼ້າເດີ ມັນໄໝ້ໄປແລ້ວ.
ພໍແລ້ວລູກ ພໍແລ້ວ ເອົາໄປເກັບໂລດ ເອົາໄປໄວ້ໂລດ.
ແກ້ວ ແກ້ວແຕກກໍມີເນາະ ລະວັງຢຽບເດີ ແກ້ວແຕກ.
ຖ້າວ່າມີຄົນໄປບອກເພິ່ນ
ບອກເນາະ ເພາະວ່າອັນຂ້ອຍອອກຄລິບເນາະ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍໄປເວົ້າຄົນທີ່ເພິ່ນຮູ້ຈັກຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາບອກວ່າ ຖ້າບໍ່ນະຄະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ບອກຊື່ເດ້ ເຂົາວ່າ ໄປຈັບໂລດເດ້ ເຂົາວ່າຊີ້. ເອີ ເພາະວ່າກໍທາງຮູບກໍຮູ້ຢູ່ແລ້ວວ່າເຮືອນມັນບໍ່ມີຜູ້ຊາຍຫັ້ນນະ.
ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເນາະ ຈະມາຫາໃຜເນາະ.
ໂດຍ.
ມາເພິ່ນງື້ງຄັນໄດຂຶ້ນໄປເອງ ຢືນເທີເລີຢູ່.
ໂດຍ.
ຕົກໃຈໄດ້ເຮົາກະເນາະ.
ເນາະ ວ່າເພິ່ນຮ້າຍອັນ ມີປືນມີຫຍັງເຮົາຍິງບໍ່ໄດ້ຜິດໄດ້ຫັ້ນ.
ບໍ່ວ່າແຕ່ຜູ້ຍິງໃນຕູ້
ຮະ
ຖ້າຂຶ້ນໄປນີ້ເຮົາຜູ້ຊາຍ
ຜູ້ຊາຍກໍຄືກັນເນາະ ຢ້ານຂຶ້ນມາປ້ຳເຮົາເນາະ.
ໂອ້ ຈັກຂຶ້ນມາປ້ຳ ຈັກຂຶ້ນມາປຸ້ນ ຈັກຂຶ້ນມາຈີ້ <laughs> ເຮົາກໍຢ້ານ ເຮົາກໍຕົກໃຈຄືກັນ.
ແຕ່ວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຢ້ານຂຶ້ນມາປ້ຳບໍ່?
ໂອ້ຍ ປ້ຳຂ້ອຍບໍ່ຢ້ານດອກຕູ້ເອີຍ.
ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າໄດ້ປ້ຳຄືນເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນເດີ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຄວາມອັນຕູ້ຄຳເວົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃນກໍລະນີທີ່ວ່າບໍ່ແມ່ນແຕ່ວ່າອັນຜູ້ຍິງຫຼືວ່າຜູ້ຊາຍເນາະ ໂດຍ ຄຳວ່າເຮົານອນເຮືອນແບບນີ້ນີ້ ກໍລະນີຍາມ ເຂົາເອີ້ນວ່າຍາມວິການ
ຍາມວິການ
ຍາມວິການ ແມ່ນ ເດິກແລ້ວ. ແລະຄັນວ່າເຮົາຜູ້ຊາຍກໍຍັງວ່າງ່າຍ ເຮົາຮູ້ຊວນຮູ້ເມື່ອມາໂລດ
ຕົກໃຈຄືກັນ
ຢືນທະເລີຕີນເຮົາທາງລົງເຮືອນເນາະ ເນາະ. ອັນນີ້ເວົ້າໂທດເນາະ ເວົ້າແບບ
ບໍ່ສຸພາບ
ເວົ້າແບບບໍ່ສຸພາບແດ່ ແມ່ນ ບໍ່ສຸຮູບແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຄືວ່າເວົ້າສົມມຸດເຮົາຕົກໃຈເນາະ
ແມ່ນ
ມາຄິດວ່າຜີວ່າຫຍັງ ຄືສະບົວເວົ້າແລ້ວ ອ້າວ ບາດຕາ <laughs> ຫຶ້ມລົງໄປໂລດ ຫງາຍທ້ອງລົງເຮືອນໂລດ
ບໍ່ໄດ້
ເສີບເສີ ບໍ່ໄດ້ຜິດແລ້ວ
ບໍ່ຜິດແລ້ວເຮົາ.
ຈັກໝູ່ມາແນວໃດ.
ອ້າປາກປ່ອງໆຢູ່.
ໂອ້ ຕົກເຮືອນໂລດ ບໍ່ໄດ້ຜິດແລ້ວຫັ້ນ.
ອີກຢ່າງມັນກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຫົວຄ່ຳຫົວແລງເນາະ.
ແມ່ນ ມັນເດິກແລ້ວ.
ໂອ້ ມັນຊິເປັນມື້ໃໝ່ແລ້ວເຮີ້ຍ.
ມັນຈົນທ່ຽງຄືນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ
ມັນຈົນຊິໃກ້ຂັນກົກແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ້ານແລ້ວເນາະ.
ຄັນຖືວ່າຜູ້ມີປືນມີພ້າໃນແຮງ
ໂອ້ຍ
ຕຶ້ມກໍຫັ້ນຮຽບຮ້ອຍອີກ.
ຍັງແຕ່ຊື່
ຍັງແຕ່ຊື່ເລີຍເນາະ ເປັນຕຳນານເລີຍເນາະ. ເປັນຕຳນານເລີຍ ໝໍຈອບລອຍ ເພາະວ່າ ອັນນີ້
ໝໍຈອບລອຍວ່າຊື່ເພິ່ນ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາເວົ້າເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຈົ້າຊິເຮັດຫຼືບໍ່ເຮັດກະຊ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ່າ ແຕ່ວ່າມັນຄືເວົ້າແຫຼະ ມັນບໍ່ແມ່ນຍາມທີ່ວ່າຊິມາຫາເນາະ ສາວບົວກໍເປັນຜູ້ຍິງ.
ແມ່ນ.
ແຮງກະເຕັກ ບາດນີ້ຄູນສອງເລີຍ.
ຄູນສອງເລີຍ.
ຄູນສອງເລີຍບາດນີ້. ຄັນວ່າຕູ້ຄຳຍັງຊິຂຶ້ນມາປ້ຳຕູ້ຄຳກໍບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ
ເນາະຕູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍອາດຈະມາປຸ້ນອັນນັ້ນເນາະ ຄັນ
ມາປຸ້ນ ສຳລັບຕູ້ຄຳເນາະ ມາປຸ້ນ
ມາປຸ້ນ ຫຼືວ່າເວົ້າບໍ່ໄດ້ ແຕ່ມັກຕູ້ຄຳກໍມີເດ້.
ໂອ້ ຈະໄດ້ມັກໃນໂຕບໍ່ຕູ້ຄຳນີ້ບໍ່?
ແຕ່ມັກຮັກໃນໂຕຕູ້ຄຳກໍມີເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ບັດສາວບົວເປັນຜູ້ຍິງຄູນສອງເລີຍ ເຜີໆຄູນສາມອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າກ້ອງ ເພາະວ່າເຊເວັ່ນນີ້ພັດບໍ່ມີກ້ອງບາດ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າເຮົາກໍມີຫຼັກຖານ ເຂົາກໍຮູ້ເນາະ. ເຫັນໜ້າຄັກແນ່ບໍ່ສາວບົວ?
ແມ່ນ ເຫັນຄັກແນ່.
ບໍ່ມີກ້ອງ ແຕ່ເວນກຳມີຈິງ.
ແມ່ນ.
ອັນຕະລາຍເນາະ ອັນຕະລາຍ ອັນຕະລາຍ. ຈັ່ງໃດກະອົດທົນອີກເນາະ ກໍຊິເລັ່ງມືໃຫ້ເຮືອນສາວບົວນີ້
ແລ້ວ
ແລ້ວໃຫ້ ຄັນວ່າລົມກັບຜູ້ໃຫຍ່ນະ ເພາະວ່າງົບນີ້ເພິ່ນຊິຊ່ອຍມາກ່ອນ ແຕ່ວ່າອັນໃຫ້ກໍ່ກັບໃສ່ປະຕອກປະຕູນີ້ແລ້ວ ພໍໄດ້ວ່າມີລັອກມີຫຍັງຫັ້ນນະ ຄ່ຳມາແລ້ວເອົາປະຕູນອນ
ລັອກເລີຍ
ໃຜຊິເຄາະຊິຫຍັງກໍບໍ່ສົນ.
ແລ້ວກໍເທພື້ນຂັດມັນ.
ແຕ່ວ່າຖາມສາວບົວກ່ອນ ນອນນີ້ກະແຕ່ລະມື້ນີ້ນອນແບບເຕັມຫຼັບເຕັມຕື່ນຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່ານອນແບບລະແວງນຳ?
ກໍລະແວງແດ່ແຫຼະ.
ຢ້ານແດ່ແຫຼະເນາະ ເນາະ ສາວບົວ.
ເພາະວ່ານອນໃນຄັນໄດເລີຍ ຍາມ ຈະຄືເປັນຍາມເລີຍນະ.
ກໍຢ້ານແດ່ ລະແວງແດ່ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ຂ້າງໆກໍບໍ່ໄດ້ມີອີໂຕ້ອີຕ້າໄວ້ບໍ່?
ໂອ້ ກໍມີແລ້ວ ໃຜຊິບອກເນາະ.
ໂອ້
ຂຶ້ນມາເບິ່ງແລ້ວກໍ
ອີໂຕ້ ມີອີໂຕ້ຢູ່ເດ້ເວີຍ.
ມີອີໂຕ້ເນາະ.
ຕູ້ຄຳຈະລອງຂຶ້ນໄປເດີມື້ນີ້ ຢ້ານຍັງແຕ່ຊື່.
ມີອີໂຕ້ອີຕ້າແລ້ວ
ມີອີໂຕ້ອີກ. ແຕ່ວ່າກໍເວົ້າງ່າຍໆນະ ນອນກໍຕ້ອງແບບຄ້າຍໆແບບ
ມີສະຕິ
ຫຼັບບໍ່ແຈບເນາະ.
ແມ່ນ ຫຼັບບໍ່ສະໜິດ ບໍ່ມ່ວນ.
ແຕ່ວ່າໝາເຫົ່າໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຊິ
ສະດຸ້ງເດ້
ສະດຸ້ງຂຶ້ນມາຈອບເນາະ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວກໍ
ອົດເອົາ ດຽວ
ໄດ້ຫຼັບສະໜິດຄັກແລ້ວເນາະຕູ້ເນາະ.
ມື້ອື່ນກໍຊິ
ແມ່ນ
ລຸຍ ແລ້ວກະອີກບໍ່ດົນກໍຊິໄດ້ນອນແບບເຕັມທີ່. ຄຳວ່າຖ້າມີປະຕອກປະຕູ ອັດຕູ ກິນເຂົ້ານອນກັບລູກກັບແມ່ເນາະ ຈະມີຄວາມສຸກບາດ.
ໝາເຫົ່າກໍເຊີຍ ໄດ້ແຕ່ເປີດປະຕູເບິ່ງຢ້ຽມສ່ອງເບິ່ງ ກໍປອດໄພອີກ.
ປອດໄພອີກເນາະ.
ແບບນີ້ມັນກໍຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນອີກຢ່າງມັນກໍຕ່ຳອີກເນາະ ພໍດີ.
ຕ່ຳ ມືຈົກໄປກໍໄດ້ ມືຈົກຂຶ້ນກໍໄດ້
ເລີຍຫົວ ເຮືອນນະ
ເຮືອນເພິ່ນນະ.
ປ່ອງກໍຫຼາຍອີກເນາະ.
ປ່ອງກໍຫຼາຍເນາະ. ຖືກຜູ້ຈັ່ງໃຫ້ໃນເຮັດ ເອົາໄມ້ໄປແຍ່ໄປຫຍັງຄ່ຳກາງຄືນໂລດ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າບໍ່ໂຕ <laughs> ເຮົາຈະໄປເຮັດໄດ້ໄປຊັ້ນ
ກາງຄືນຂ້ອຍບໍ່ມາໃນຕູ້.
ເອີ ລົດ ພ້າອີໂຕ້ສະບົວ
ສັບລົງຫັ້ນ
ສັບຖືກມືໂລດ ໂອ້ຍ
ບໍ່ໄດ້ຢາກເວົ້າສະພາບເລີຍເນາະ.
ບາດນະ ເນາະ.
ບໍ່ວ່າສາວບົວກໍຊິບໍ່ເບິ່ງໜ້າເບິ່ງຕາກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ເບິ່ງໄດ້ ມາກາງຄ່ຳກາງຄືນ
ຂ້ອຍສັບ ສັບຢ່າງດຽວ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າກໍຮູ້ຢູ່ເນາະ ເຮືອນບໍ່ມີຜູ້ຊາຍນະ. ແມ່ນ ຂ້ອຍບໍ່ສົນເດ້.
ເຮົາ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າປະສົງມາຫຍັງເນາະ. ແມ່ນ ທັງໆທີ່ຮູ້ວ່າ ແມ່ນ ມີແຕ່ຜູ້ຍິງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຂ້ອຍບໍ່ສົນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ຜິດຢູ່ແລ້ວ ຂ້ອຍຢູ່ເຮືອນຂ້ອຍເນາະ.
ຂ້ອຍສັບຢ່າງດຽວ
ເລີຍ.
ອໍ
ບໍ່ສົນເດ້.
ຄັນວ່າມາແລ້ວແຫຼະ ເອີ້ນ ແມ່ນ ເອີ້ນຊື່ເອີ້ນສຽງເລີຍໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ແບບນັ້ນ ແມ່ນ ເຮົາກໍຊິລຸກມາເບິ່ງວ່າເປັນໃຜ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາ ຂ້ອຍຊິພະຍາຍາມ.
ແຕ່ຍັງຊິມາຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ມາຕູ້.
ເອົ້າ ຈະມາບໍ່ມື້ນັ້ນ?
ມື້ໃດ?
ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າບໍ່ມື້ນະ?
ບໍ່ແມ່ນໄດ້ຕູ້ເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ໄດ້ມື້ນັ້ນນະ.
ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຈັກ ເຂົາຈື່ແຕ່ເງົາວ່າເນາະ.
ບໍ່ເຫັນໜ້າຕິ?
ເອີ.
ສູງບໍ່?
ສ່ຳເຈົ້າຜ່ອນວ່າ.
ສູງ.
ສູງບໍ່ໄດ້ສ່ຳຕຸຄຳນີ້.
ກໍບໍ່ສູງດອກ ເພາະວ່າເຂົາ
ເອົາແລ້ວ
ແມ່ນ
ເອົາແລ້ວບາດນີ້.
ເຂົາເປັນໄວລຸ້ນຫັ້ນນະ.
ເອົາ ເປັນລຸ້ນໂຊກດີບໍ່ຄຳເຖົ້າແລ້ວຊັ້ນນະ.
ໂອ້ຍ ເອົາໄງເນາະ.
ເອີ ຫຍອກກັນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີລອຍຍິ້ມເນາະ. ເສຍຫຍ້າໄປເລື້ອຍເອົາ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ມອດຢູ່ ໄຟທາງນີ້ ມັນກຸ້ມຢູ່.
ໂອ້ຍ
ເອົາ ເຈົ້າກໍມາທາງພີ້ກໍໄດ້.
ມາ
ມາ ຍ້າຍມາ ກຳລັງລົມກັນມ່ວນພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລະວັງຖືກອັນຂີ້ດິນຂີ້ດອນນຳເດີ ເວລາວັດນີ້ຫັ້ນນະ.
ວັດ ເອີ້ນວັດບໍ່ນີ້ນະ?
ແມ່ນ.
ໂອ້
ວັດເຈົ້າເພຊອບ.
ບ້ານຂ້ອຍ
ເຄາະຂີ້ດິນ.
ເອີ ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນເຄາະເນາະ ຫຼືວ່າ
ເຄາະຂີ້ດິນອອກ.
ວັດເນາະ ເຈົ້າເອີ້ນເນາະ.
ວັດໃສ່ສຽມ.
ໂອ້ ວັດ ຫຼືວ່າເຄາະ ເຄາະໃສ່ສຽມດິນອອກ.
ອັນນ້ອງໂຕบี้ວ່າຫຍັງນະ ວັດຫຍັງກີ້ນີ້?
ວັດເຈົ້າເພຊອບ.
ໄປພາກອັງກິດເລີຍບາດນີ້ ວັດຢູ່ແຮນຊັບ.
ໂອ້
ແຮນຊັບ. ໂອ້ ຈັກແປຮູ້ຄວາມໝາຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ຮູ້.
ເວົ້າໄປຊື່ໄດ້
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເວົ້າໄປຊື່ ຖືບໍ່ຖືກຂໍ້ ຄ້ອນເຂົາໃສ່ຫົວ.
ເພາະວ່າເຮົາເສຍຍາມຝົນເຊົາແລ້ວນີ້ ເສຍແລ້ວມັນກໍຕາຍເລີຍ.
ຕາຍເລີຍ. ແຕ່ຖ້າເສຍຍາມຝົນກໍຂຶ້ນໃໝ່ເນາະ ເພາະວ່າຝົນຕົກໃສ່ມັນກໍງາມ.
ຂຶ້ນໃໝ່. ຂ້ອຍເຄີຍແຫຼະ ມາເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ອັນຝົນຕົກນະ ແບບເສຍໄປເສຍມາ ສອງສາມມື້ຂຶ້ນອີກແລ້ວ. ໂອ້ ເພາະວ່າຈັກຂ້ອຍຊິເສຍເຮັດຫຍັງ. ແຕ່ຖ້າຍາມແລ້ງໄຄຢູ່.
ມັນກໍເລີ່ມຄ່ອນແລ້ວເນາະ ບ່າວຄຳກໍເປັນຫວັດນຳແດ່ ດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິ່ງຮອບໆບ້ານກ່ອນເດີ. ເຈັບຄໍນຳ
ເອົາອີກແລ້ວ ເລີ່ມໄອ ເລີ່ມຢູ່ອີກແລ້ວ
ໄອເລີ່ມຢູ່ອີກແລ້ວເນາະ. ສະບາຍດີສາວບົວ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີທີມງານ
ຄືກັນ ຄືກັນ ໂດຍ
ປັນສຸກເຮົາ.
ຕອນນັ້ນກໍຊິໄປຄືກັນເນາະ
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊິໄປເລາະ
ເປັນໄອມັນຄ່ອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອບໆບ້ານເພິ່ນນີ້ກໍເລີ່ມແປນເລີ່ມສະອາດແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າພຸ່ງນີ້ເນາະ ພຸ່ງນີ້ກໍຄືມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນກໍຄືມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຊ່າງແກ້ວກໍຊິໄດ້ມາ ກົບໄມ້ເຫຼົາໄມ້ຂຶ້ນໂຄງຫຼັງຄາໃຫ້ລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະມີແຕ່ວ່າມາຮັບຊົມຮັບເບິ່ງລຸ້ນໄປນຳກັນເນາະ ເຮືອນສາວບົວຊິອອກມາໃນຮູບແບບໃດ. ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ທີ່ມີໃຈສັດທາເມດຕາກະລຸນາທີ່ມາຊ່ອຍສາວບົວເນາະ ທີ່ແບ່ງປັນຄວາມສຸກຮອຍຍິ້ມໃຫ້ເພິ່ນ ກະຖືວ່າບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍເນາະ ກະມີບຸນວາສະໜາຕໍ່ກັນຫັ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າມີສິນສະເໝີກັນ ເຄີຍເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນມາໃນຊາດທີ່ແລ້ວກະບໍ່ຮູ້ ອາດຊິເປັນໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຕູ້ຄຳກະຂໍຝາກໄວ້ແດ່ເດີເນາະ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝູ່ເພື່ອນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ທາງໃຕ້ທາງໄກທາງເໜືອ ກະກົດໄລກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວຄຳແດ່ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕູ້ຄຳ ແລະ ທີມງານປັນສຸກໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຕູ້ຄຳກໍຄືຊິໄດ້ກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.